สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการแข่งขันในรุ่นบังลมยางเดิม รุ่นนี้เป็นเหมือนรถตลาดแต่เขามาแข่งขันกันในสนามมอเตอร์ครอสเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ
กูไม่รอแล้วคิดสั้นออกแล้วคิดสั้นเฮ้ยอย่าแพ้แทกกูแน่อย่ากระแทกขอร้องขอร้องพวกเดียวกันขากลางไปเลยแม่งใส่ไนกี้ปลอมมีต่างหากแข่งไว้ <laughs> ค่อยๆตายไปเว้ยค่อยตายเว้ยวันนี้แต่งตัวมาเที่ยวกูมีโอกาสโชว์สาวในสนามมีรางวัลและบางฟันมอบเสื้อที่หนึ่งที่สองที่สามให้ด้วยเอาละอยากได้เสื้อละตัวเกือบสี่ร้อยบาทสบายกูละสบายกูละได้ถ้วยทุกคนมาแล้วครับตะกร้าหน้าระวังหลุดระวัง บิดแล้วไม่อยู่แล้วโดดเป็นโดดพังเป็นพังคิดผายไม่ว่าเอาหน้าเขาไว้เอาละเว้ยไอ้ข้างหน้านั้นหุ่นดีด้วยกางเกงสวยขาช่วยไปด้วยครับบิดไม่ไหวต้องใช้ขาช่วยยันไว้ลงขวายันขวาลงซ้ายยันซ้ายไอ้ข้างหน้าบิดเข้าไปตูดกระดกละ <laughs> เอาเข้าแล้วละเว้ยเอ้ยหมายคนเก่งมึงก็เก่งไปไอ้คนข้างหลังค่อยๆคลานกูขี่ตามกันไปมึงไม่ต้องตามเขาแข่งกันมึงไม่ได้เข้าคิวเรียงคิวเหมือนอย่างอื่นนะเฮ้ยเด็กก็ไปเดินเดินเออ มึงโดดแล้วเหรือวะนะ คันเร่งมีตั้งเยอะแยะบิดเข้าไปเกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองตามเกียร์สามตามเข้าไปที่ไว้ เดินทิพายแล้วมึงหักวันนี้มั่งมีหัก เออรถอะไรวะ ไอ้คนอยู่ใกล้ๆมึงบอกกูหน่อยว่ารถอะไร กูนึกไม่ออกแต่คันที่สามกูรู้ว่าเป็น อาร์ สี่ ไอ้ที่สี่นะเวฟ ไอ้ที่ห้า อาร์ ซี ไอ้นี่คิสตัน สมายไว้สมายไว้ อันนี้คันขึ้นเดินมารถอะไรรถอะไรรถอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ อาร์ ซี แล้วสุดท้ายไอ้ได้ดำยังไม่สุดดำยังไม่สุด มึงจะคุยกันทำไม ไอ้สองคันสุดท้ายไอ้ได้ใส่เกงขาสั้นลงด้วยใครก็ให้ดันมึงลงมา ถ้าไม่มีกูนี่ไม่มีคันสุดท้าย กูกางเกงขาสั้นยันไว้ขี่ไปเรื่อยๆเหนื่อยกูก็หยุดมีหมอบหมอบด้วยบรรลัยแล้วหมอบด้วยมึงนึกมึงอยู่ที่หนึ่งหรือไง มึงนั่นคันสุดท้าย แหมหมอบหมอบโอ้ยมึงเอามือเข้าเกียร์ไปเลยไปชิบหาย แม่ กระจัดกระจายกันเต็มสนามสุดยอดการแข่งขันในเรื่องนี้บังฟาดเตรียมตัวครับบังฟาดมอบรางวัลด้วยที่หนึ่งสองสามเสื้อคนละตัวรับทั้งหมด นอนนอนอีคันสุดท้ายอีหมอบอีหมอบยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีกูไม่มีคันสุดท้ายมึงนึกว่าอยู่ที่หนึ่งหรือไง แหมขี่เลื่อย ชมวิวกูฝากซื้อแกงถุงนะเว้ย วิวเอ้ยลมรอกูด้วยลมอีกแล้วมัวแต่หมอบอยู่นะเจ๊พาย เขาไปกันถึงไหนมัวแต่หมอบหมอบหมอบติดดินเลยนะแก แกคันลองสุดท้ายเขาบอกเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนชูมือด้วยเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนแหมแล้วไม่รอชูเพื่อนไหนมึงบอกว่ามึงรักกัน รักจิ๊บหายแล้วทิ้งกูหายไปเลยแหมกินน้ำท่อมด้วยกันอย่างนี้แล้วมึงทิ้งเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ครับเพิ่มเป็นห้ารางวัลแล้วนะครับเป็นห้ารางวัลด้วย ติดไว้ต่อ มอบต่อ ขอบคุณครับพี่เอาแล้วเริ่มเลยขอบคุณเมืองซีจากมาเลด้วยนะครับ เอาแล้วไอ้ดำนี่ก็เฉยดูเขาบิดดูเขาบิดดูดูเอวมึงจะเคล็ดเอานะ เอวมึงอะตะแคงตะแคงมึงจะบิดเอวเพื่อให้มือมึงไปบิด มาแล้วอีบุเรงน้องกูคันสุดท้ายสองคนเพื่อนตายเขามาเขามองดูเพื่อนแม่งก็ไม่มาสักทีไอ้มึงก็ล้มเอาล้มเอากูก็รอไม่ไหวแล้ว เอาไอ้เข่งเข่งก็สั้นโดดโดดอืดเออกูว่าแม่งมีเขียวดับเครื่องดับ <laughs> ดับ <laughs> bye bye เพื่อน bye bye เป็นยังไงล่ะกระแทกไข่เขียวไปแล้วบ้าง ไปให้รอดไปให้รอดสามรอบสุดท้ายน้ำมันพืชซิเอน้ำมันเครื่องซิกมอบรางวัลให้อีกสี่ห้าตัวเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากหนึ่งสองสามจากบังฟาดครับมาเลยจับตัวไปเลยเออกระแทกไข่เข้าไปอีก เอาเอาล็อกเลยครับล็อกก่อน หนึ่งสองสามล็อกก่อน หนึ่งสองสามล็อกไว้ก่อนเอาแล้วเออเข้าเส้นแล้วมันก็จะล้มโชว์อีกเนาะ เออได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน หนึ่งสองสามจำไว้นะครับหนึ่งสามสี่ห้าครับ เออหนึ่งสามสี่ห้าจำไว้ได้ทุกคน เดี๋ยว เอส เค ซิก นะครับ เอส เค ซิก ขึ้นไปมอบด้วยบังฟาดมอบด้วยนะครับนี่ครับนักแข่งประจำหมู่บ้านเรียบร้อยยางแตกอีช้อยเก็บฉาก ยางแตกครับท่านโดดนักโดดนักโดดขากลางยางแตกเลยสมน้ำหน้า ดูไอ้ขังขันสุดท้ายดูเขาทำเขาเข้าแล้วเขารับรางวัลกันแล้วเฮ้ย ทำอะไรกันอยู่แล้ว ดู ดูรถไม่ติดแถวตีนพายดูดูดูมันดู มึงก็บิดเข้าไปสิเว้ย เขารอรับรางวัลอยู่เฮ้ย ไอ้กูไปนอนก่อนดีกว่า กว่าจะเข้าเส้นชัย มามาแล้ว กรรมการให้อภัยทุกอย่างแล้วมาเลย เออ โอ้โห แล้วยางแตกแฮนด์คดนี่จะไปบอกเมียกันยังไงเอามึงไปแก้ตัวกันเองก็แล้วกัน ไอ้คันสุดท้ายจะได้รางวัลไหมวะ มาท่านผู้ชมครับขอเสียงตบมือให้ทีมงานหน่อย อ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก บังฟัดครับมอบเสื้อหนึ่งสองสามแล้วก็ซิกก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเลยนะครับ รับรางวัลก่อนออสจะพึ่งนะ จับเย็นก่อนนะครับ มารับรางวัลด้วยครับมารับรางวัลเลย โอ้โหกูอยากจะรู้ว่าใครก็ถีบแกเข้าไปขี่หรือผลักเข้าไปขี่ขึ้นมารางวัลหมดเลย รับรางวัลหมดเลยครับ ฟาดครับเชิญครับ บังฟาดหนึ่งสองสามแล้วก็ น้ำมันซิกก็มอบต่อไปจากสามไปเลยขึ้นไปเลยครับทั้งหมดเลยครับขึ้นเลยครับ เป็นประวัติการนะครับที่บรรดานักแข่งที่ไม่มีโอกาสซื้อรถสูตรสี่ห้าแสนเอารถสองพันห้ามาขี่กับเขานะครับ เชิญครับ
ในตัวกันดูตายเดียว
มึงไม่ต้องเถียงกันมึงบ้ากันทั้งหมด ขึ้นไปเลยครับทั้งหมดเลยครับอ๋อขึ้นทีละห้าเหรออ่าจะได้ยืนแป้นเอาเลยเอาเลยขึ้นทีละห้าเลยเอาเลย กูก็อยากจะยืนมั่ง